เปิดค่ารักษาบุ๋มปนัดดาโดนรถชนโครมใหญ่ที่สิงคโปร์หลังเข้าโรงพยาบาลแค่วันเดียว หลายคนเป็นห่วง บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี เกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายหลังไปเที่ยวสิงคโปร์ โดย บุ๋ม ปนัดดา ได้ถ่ายคลิปเล่าเหตุการณ์บอกว่าตนเองมีอาการเจ็บหลัง และมึนหัวเล็กน้อยพร้อมกับสีหน้าที่ยังดูตกใจ และเมื่อคืนที่ผ่านมาหาม บุ๋มปนัดดา ส่งโรงพยาบาลกลางดึกหลังโดนรถชนอย่างจังที่สิงคโปร์ โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพนอนอยู่ที่โรงพยาบาล หลังอาการไม่ดีขึ้นมีอาการปวดร้าวทั้งหลังและคอ และมีอาเจียนเป็นเลือดร่วมด้วย พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อ่ะ ไม่รอดค่ะ เพื่อนฝนมึนหัวอาเจียนหลายรอบส่วนบุ๋มปวดร้าวหลังล่างและคออาเจียนมีเลือดปน2 รอบ หมอฉีดยาและเอ็กซเรย์เรียบร้อยผลตรวจคือ muscle spasm กล้ามเนื้อตรงคอกับหลังล่างอักเสบเฉียบพลัน มีผลกับเส้นประสาทก็ค่อยๆรักษากันไปค่ะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ มาสิงคโปร์เป็น100 ครั้งไม่เคยเจออุบัติเหตุบนถนน ไม่นึกว่าจะมาเจอกับตัวเองต้องขอขอบคุณน้องโบชมพูแอดโบโบชมพูที่มาช่วยดูแลที่รพ.จนเรียบร้อยทุกอย่าง ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ล่าสุดทางด้าน บุ๋มปนัดดา เปิดค่ารักษาโดนรถชนโครมใหญ่ที่สิงคโปร์หลังเข้าโรงพยาบาลแค่วันเดียว เจ้าตัวถึงกับหายดีเลยทีเดียว โดยบุ๋มปนัดดาได้โพสต์เอาไว้ว่า หายดีแล้วทุกคน เพราะเจอค่าหมอไป 20,000 กว่าประสบการณ์เข้าโรงพยาบาลที่สิงคโปร์ เอ็กซเรย์คอกับหลัง ยาฉีดแก้ปวด1 เข็มยากลับบ้าน4 อย่างยาคลายกล้ามเนื้อแก้อาเจียนบำรุงประสาท และแผ่นแปะแก้ปวดพร้อมกับค่าเจอหมอตอนดึกค่าเอกสารที่ขอกลับบ้าน 20,000 กว่าบาทหายดีเลยจ้า แม่แข็งแรงแล้วจริงๆงง